โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม gigabash ใน part ที่สองนะครับ ก็รอบนี้จะเป็นการเล่นของมอนอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวพลังจิตที่ก่อนหน้านี้ใน part ที่แล้วที่เราเล่นของกระกองไปนะครับ ก็คือหลังจากที่น้องหลุดจากการควบคุมเนี่ยน้องก็ได้ทำการบินหนีออกไปนะครับ ในเรื่องของกระกองเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่าน้องเขาบินหนีไปไหนว่าวันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าหลังจากที่น้องสู้กับกระกองเสร็จแล้วน้องบินหนีไปไหนนะครับ โอเคทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมหยิบขนมป๊อปคอร์นมาให้พร้อมถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลย let's go เราขอขัดจังหวะรายการเพื่อแจ้งข่าวด่วนให้ทุกท่านได้ทราบ ท่านภูเขาไฟที่รู้จักกันในชื่อกรกองกำลังออกอาละวาดไปทั่วเกาะลูน่า ตอนนี้ปราชญ์เฒ่าฮาคุอยู่กับเราเพื่อเล่าเพิ่มเติมเกี่ยวกับไททันตนนี้ นี่เจ้าพวกโง่หนีไป หลบเร็วเข้ากรกองกำลังมาล่าพวกเราทุกคน เพราะเจ้าไปปลุกมาจากการหลับไหลอันสงบสุขของมัน ไม่ต้องห่วงนะคะ ปราชญ์ฮาคุ ทาง จี ที ดี ไอ ควบคุมสถานการณ์ไว้หมดแล้ว พวกโง่ก็เพราะพวกมันนั่นแหละมันถึงตื่นขึ้นมาได้ เอาละเอาละมาดูกันหน่อยว่าของเล่นใหม่เรามันทำอะไรได้บ้าง โอ้ไม่ มันจับไททันของเราไว้แล้ว นั่นแนนซี่นายโดนโจมตีแล้ว รู้จักคำว่าสู้กลับไหมฮะ ปาชมัดเอาที่หมดมานี่ฉันจัดการเอง ท่านครับเครื่องควบคุมจิตใจมันถูกทำลายไปแล้วครับ อ๋อดูเหมือนมันจะได้สติกลับมาแล้วด้วย ถอย ทุกคนถอยเดี๋ยวนี้ให้พวกมันสู้กันเองไปเราค่อยเก็บกวาดซากทีหลัง หนึ่งสองสามสี่มาเปิดก่อนได้ปูด ยิง ยิงหนึ่ง อืม โอ้โห skill มันเกรียนมากอะ อือหือโอ้โห พี่แกเล่นผมละ ไปก่อน ไปเล่นตรงนู้น ยิงหนึ่ง หมุนติ้ว ไม่ใช่ อืม ไป ไปก่อน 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 ทะลึ่ง ทะลึ่ง อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ หมุนติ้ว ปิ้ว ลูกข่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ไม่โดน พุ่งชน อืมไป ไปตรงนู้น ไปก้อนผมตัวนี้ผมเล่นไม่เป็นอ่ะ ยิงกำลังขึ้นเต่า โอ้ my god หนึ่ง สอง สาม สี่ แย่แล้ว จับ สอง ข่าวดี ซี ที ดี ไอ ชนะการต่อสู้แล้ว นี่แหละโอกาสของพวกเรา ขึ้นไปแล้วกู้คืน artifact ก่อนที่มันจะตื่น ไม่ เจ้าแค่จะทำให้มันโกรธมากกว่าเดิม ไม่ต้องห่วง ปราฮาคุ ซี ที ดี ไอ ควบคุมทุกอย่างไว้หมดแล้ว ประชาชนทั้งหลายโปรดวางใจ ซี ที ดี ไอ จะช่วยทุกคนเสมอ ท่านครับ เจ้า พี พี เจ ยู อาร์ เอ เอส ที่หลุดจากการควบคุมมันกลับมาที่ฐานแล้ว คำสั่งจากส่วนกลางคือห้ามให้มันเข้าใกล้ห้องวิจัยโดยเด็ดขาด กำลังเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเปิดสัญญาณเตือนภัยเดี๋ยวนี้ พี พี เจ ยู อาร์ เอ เอส เราขอสั่งให้แกหยุดเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นเราจะเปิดฉากยิง คำสั่งเรามีเหตุฉุกเฉิน ขอกำลังสนับสนุนด่วน ตายแน่ เราตายแน่ๆ ใจเย็นๆไว้สาวๆ เดี๋ยวฉันจะถ่วงเวลามันเอาไว้เอง เมกาจุราชออกปฏิบัติการได้เวลาแล้วเปิดความมันแล้วเบบี ปั่นติ้วไปก่อนหนึ่งสองสามสี่โอเคยิงสว่าน เปิด ผมไม่ทันครับ หนึ่งสองสามสี่ ยิงสว่าน ยิงสว่านอีก สวยหนึ่งสองสามสี่ ยิงสผมไม่ทันครับเปิดโล่ โล่สู้ไม่ได้อะโล่เราสู้ไม่ได้ หนึ่งสองสามสี่ ไม่ก็ โอ้โห ไม่ได้เดินอะ โอ้ my god อืม อืมเรียบร้อยโอ้ไม่โอ้ไม่แลบโดนทำลายแล้วกัปตันกัปตันเป็นยังไงบ้างโอเคหรือเปล่า <laughs> เจ้าพวกโง่แกล้งเฉยๆแล้วนะแค่อย่าให้มันเข้าใกล้ห้องแลบของเราก็พอไปเลยเดินเครื่องเต็มกำลังถึงเวลา rematch แล้ว อ่ะครับหลบดิจิตอลหมุนติ้ว หนึ่งสองสามสี่โอเคจับหนึ่งสอง ต่อย สามสี่ เปิดโล่ อืมมันชน อืมหมุนติ้ว อืมหนึ่งสองสามสี่หมุนติ้ว โครงสร้างได้รับความเสียหาย กัปตันกัปตัน Thunder Toss รายงานตัวพร้อมปฏิบัติการ <laughs> กำลังเสริมมาถึงแล้ว ช่วยพวกเราด้วย นักบินไปนำ beacon จากห้องทดลองกลับมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องห่วงด็อกเดี๋ยวหลังจากผมจัดการตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะเอาไปให้แล้วกันนะ ไม่ก็เราเจอกันอีกแล้วเหรอเนี่ยไอ้หนุ่ม เฮ้ย ยิง ยิง อืม ยิงทีหนึ่ง ยิงได้ปะ สวย มันยิงได้เรื่อยๆเลยปะโอ้โห เย็นอยู่นะ หนึ่งสองสาม อืมสามสี่ปา สวย ลองอีกทีหนึ่ง ไม่ได้ โอ้ไม่ทันนะตีไม่โดนแขนสั้น คืนกันไปแลกกันแลกกันไป หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอืมตีไปคอมโบ หมุนติ้ว หมุนติ้ว โอ้แย่ละ หนึ่งสองสาม ยิงยิงอีก ยิงยิงยิง อืมเรียบร้อย ล่วง ต้องไปไหนต่อ ให้ตายสิอย่าเพิ่งพังตอนนี้สิวะทนหน่อยดิ พี พี เจ ยู ไอ เอ เอส งั้นเหรออเดลทำได้ดีนี่ จะบอกนะว่ามันกำลังมุ่งหน้าไปที่ beacon อย่างนี้นี่เอง มันกำลังกู้คืนเทคโนโลยีที่มันสูญเสียไปซึ่งหมายความว่า นักบินกลับฐาน เอช คิว เดี๋ยวนี้มันกำลังมาหาเราเออได้เอาเป็นว่าครั้งหน้าฉันจะจัดการแกแล้วกันนะ ข่าวด่วนไททันปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันในเขตคิมุระกรุณาคงความสงบและอพยพไปยังหลุมหลบภัยที่ใกล้ที่สุด ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยเราด้วย เฮ้ยดูนั่นสิมีอะไรไม่รู้กำลังลอยมาจากบนท้องฟ้ากิก้า คิก นั่นไงกิกาแมนเขามาช่วยเราแล้ว เฮ้พวกนี่เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย โอ้นายจะบอกว่าอาจจะยังไม่เคยเจออย่างนั้นเหรอมาดวลกันสักรอบหนึ่งมา ปิ้วหนึ่งทีเอารถปลาใส่ฮาคุซัง โน อืมไปก่อนอีกหนึ่งทีครับ ได้อยู่ยังไหวอยู่ ปลาอีกหนึ่งที หนึ่งสองสามสี่ อืมไม่โดนแย่แย่แล้วอืม โอ้โห เหวี่ยงกระเด็น อืม แย่ละ โอ้ my god อืม เราต้องใช้แทนดิ โอ้โห ไปหยิบตึกเฉย ไม่เหมือนที่คิดเท่าไหร่ อืม หมุนติ้วไม่ใช่ หยิบตีไม่ทัน หนึ่งสองสามสี่ไม่ อืมหมุนติ้ว ไปตรงนู้น หวด หวดไป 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 ปิ้ว โอ้แกนี่ก็ถึกใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ นี่ลุงเป็นไรหรือเปล่า เอ๊ะไอ้หน้าใหม่ฉันแค่พักหายใจนิดหน่อย นักบินตอนนี้มันกำลังเล็งเป้าหมายไปที่ เอช คิว อย่าให้มันเข้าใกล้โดยเด็ดขาดแน่นอนฉันจะไม่ทำพลาดเป็นครั้งที่สองหรอก ผมต้องรีแมทกับหุ่นกระป๋องตัวนี้อีกรอบหนึ่งครับ หยิบปลา หยิบ หวดหนึ่งหวดสอง หวดสามโอ้ยแย่ละ หนึ่งสองสามสี่ เจ็บ หวดหนึ่ง หวดสอง หวดสาม ปลา อุ๊ยแย่แล้ว หมุนติ้ว ปลารถ สามสี่ ปลาหนึ่ง โล่ ปิ้วไปครับตรงนู้น ไป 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 สามสี่ทีเดียวครับสามไม่ทัน สองสามสี่เรียบร้อยครับ นักบินเลิกเล่นได้แล้วมันเข้ามาใกล้เกินไปแล้ว นี่ไอเด็กใหม่พักเหนื่อยเสร็จหรือยัง มันไม่มีตัวเลือกให้นี่ลุง <laughs> ฉันละชอบ energy ของเธอจริงๆ มาสิ ไปโค่นมันด้วยกัน แย่ละ เขาจะรุมยำเราครับ เราต้องรีบพังตึก อืม โอ้ my god แกจะพังได้ไหมเนี่ย อยู่สองไปเรื่อยๆ สาดไป โอ้โห แย่แม่งรุมยำผมละ ยำกระหม่อม ไม่เป็นไรครับ เราชิวๆและชิวกาย ยิงสอง ยิงสองอีกที ได้อยู่มั้ง พังได้อยู่แหละ พังได้อยู่แหละ โห เปิดโล่ ไม่ทัน นิดเดียวจะแตกแล้ว มันจะระเบิดสวย ไม่ ไม่ ไอ้ไรประโยชน์ แกทำล้มเหลวอีกแล้ว ไม่ มันโดน teleporter ไปแล้ว นักบิน หยุดมันเดี๋ยวนี้ ฉันรู้สึกว่าอันนั้นดูไม่ค่อยจืดเลยอะณบนภูเขาสูงไซบีเรียที่เต็มไปด้วยเหล่าสิ่งมีชีวิต นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันสัตว์ประหลาดแบบไหนกัน แล้วแต่พวกนี้มันมาจากไหนกันล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เจ้าเยติพวกนั้นกำลังเข้าไปหาไอ้สัตว์ประหลาดแปลกประหลาดนั่น บางทีพวกมันอาจจะ อืม ฉันว่ามันควรจะอัดคลิปวิดีโอไว้ซะหน่อย หมุนติ้ว ปลาปลารถ โห เปิดโล่ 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 ไม่ได้ เปิดโล่ อืม โอ้โห อืม เปิดโล่ อืม เปิดโล่ เปิดโล่ ได้สามตัว เปิดโล่ไม่ต้อง อย่าเพิ่ง อืม สวยครับ โห แม่งเติม เติมไฟ มันเติมไฟ เปิดโล่ อือหือ นัวเนีย อืม เปิดโล่อีก เปิดโล่อีก แม่งรอจังหวะประตบ เปิดโล่ไม่ขึ้น เรียบร้อย โอ้ในที่สุดฉันก็ได้เห็นเจ้าเยติอัลฟานั่นตื่นสักที ฉันว่าเจ้านั่นต้องโดนหนักแน่ๆ แม่เจ้าอันนี้คือแม่มันใช่ไหม อืมวิ่งลงรูแล้วกันไม่รู้ละไปละ มันปิดรู <laughs> ไม่ให้ลงด้วย โอ เอ็ม จี ก็ก็คือต้องวัดแหละ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อุ้ยตกใจอุ้ยแย่ย่ำหม่อม อือหือย่ำหม่อม อืม หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสาม หมุนติ้ว หนึ่งสอง อืม หมุนติ้วไปหมุนติ้วอีกที หมุนติ้วอีกทีไป อืมหมุนติ้วอีก หมุนติ้ว อืม เรียบร้อยครับ ไล่เราลงรูแล้วไปแล้ว อันนี้เป็นโลกของเรานะครับ ตรงนี้ผมจะ พูดแทรกไปเลยนะเพราะว่าตรงนี้ ไม่มีบทพูดนะครับก็อาจจะพูดอะไรไปเรื่อยนะครับตรงนี้ ตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นแผนการยึดครองโลกของเขานะครับเหมือนเขาจะโดนส่งมาให้มายึดครองโลกของเรานะครับ อ๋อก็คือเป้าหมายของเขาที่เขามาตกแต่แรกก็คือโลกอยู่แล้ว นี่ landing สวยๆ เดินดุมๆดุมๆ เข้ามาครับตรงนี้ เราเจอ เป็นก้อนหินมีชีวิตครับ ชาร์จปิ้วไปก่อนหนึ่งที ชาร์จขึ้นเต่า หนึ่ง โอ้โห ถลายไป อีกทีหนึ่งถลายไป ถลายไปโอ้ไม่ถลายไปทัน โอ้โหมันเกลียนมาก ผมว่าตรงนี้ระยะนี้น่าจะยิงได้นะอันนี้มันชาร์จไปจนระเบิดเนาะโอเค เวลาสักแป๊บหนึ่งสักพักใหญ่เลย หนึ่งสองสาม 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 หนึ่ง แย่แล้วจะระเบิด ยังไงดีอืมโหต้องไปใกล้ๆหน่อยวะอย่างน้อยต้องไปซ้ายๆนะครับ อืมปิ้ว อืม ไปตรงนู้นไปตรงนู้น หมุนติ้ว อือหือ แย่ละ หมุนติ้ว โห หมุนติ้ว หนึ่งสองสาม หมุนติ้วไปอีกทีหนึ่ง อืมชาร์จสองครับชาร์จสาม เรียบร้อยชนะ โอ้ย แย่แล้วแม่งเปลี่ยนร่างเป็นตัวใหญ่ครับทุกคน หมุนติ้วหนึ่งหมุนติ้วสอง โอ้แย่แล้ว โอ้โห หนึ่งสองสาม หมุนติ้ว หมุนติ้ว หนึ่งสองสามสี่หมุนติ้วอีก หมุนติ้วอีก หมุนติ้วอีก หมุนติ้ว หมุนติ้วอีก หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง แย่ละ หนึ่งสองสามสี่ เรียบร้อยครับอันติได้แล้วแปะไปอย่างนี้หลุมดำเอาไปอีท แล้วมันหลบได้ครับชิปกายละ หนึ่งสอง พืชสาม อุ้ยหมุนติ้วไม่โดนแย่แล้ว อืมปวดโล่ ปวดโล่ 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 ปวดโล่ปวดโล่ไม่ติด หมุนติ้ว หมุนติ้ว สามสี่หมุนติ้วไม่โดนกูตาย ปวดโล่ไม่ติดเลย อืม หมุนติ้ว ปวดโล่ปวดโล่อีก อืม หมุนติ้วอีกที หมุนติ้วอีกทีหนึ่งสามแล้วรอบที่สี่รอบที่ห้า รอบที่หก อืมไหวครับอันติ ชนะแล้วไว้ต้องชนะแล้วไว้ไปหลุมดำพิฆาตอืม และแล้ว ในที่สุด เราก็ได้เครื่องเคลื่อนย้ายมวลสาร ผมไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไรแต่ผมขอตั้งชื่อมันว่าเครื่องเคลื่อนย้ายมวลสารเลย ที่สามารถระเบิดตัวเองได้ บูม อันนี้เป็นยานใหญ่ เราเอามาใส่ไว้ตรงนี้ อันนี้คือมันเก็บเป็นคอลเลกชันเหรอ มันเก็บเป็นคอลเลกชันครับทุกคน คือดาวไหนที่โดนระเบิดแล้วมันก็จะเอาไปด้วย โหถึงกับช็อกกันเลยทีเดียว เรียบร้อย โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเกม gigabash ในโหมด Story Mode ในด่านของตัวสัตว์ประหลาดพลังจิตนะครับ ก็ตัวนี้เป็น chapter ที่ สอง นะครับ เกมนี้มีทั้งหมดชีทุยเกมนี้มีทั้งหมดสี่ chapter นะครับ ก็อันนี้เป็น chapter ที่ สอง ตอนนี้เราเดินทางมาครึ่งทางแล้วนะครับผม ก็ถ้าสมมติว่าใครอยากรอชม part สามไวๆอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ วันนี้ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
ติวอีกทีหนึ่งอ่าแล้วรอบที่สี่ รอบที่ห้า รอบที่หก อืมไปครับ ulti ชนะแล้วไว้ต้องชนะแล้วไว้ ไปหลุมดำพิฆาตอืม